อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ
เราจะ เรียนกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องนี้ลูก เรื่องอะไร
เครื่องหมายวรรคตอน
เอ่ยจะ ใช่ เครื่องหมายวรรคตอนเคยเรียนไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกนกวานมาแล้ว
ว้าว
อ่ะ
คนดูสงสัย
กนกวานมาแล้วนะคะอ่ะเราเคยเรียนกันไหมคะ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอน
เคยครับ
อ่าเคยเนาะเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครนะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
การฟังชัดกนกวันเหรอลูก
คน
กนกวันอาบน้ำหรือยังน่ะ
ยังค่ะ
โอ้ เลยลูก
เริ่มจะทำตามสัญญาของแม่นายอีกไม่นาน
เอออ่ะโอเคเราเริ่มเรียนแล้วนะจ๊ะเด็กๆอ่ะเรามาดูกันนะลูกนะ
โอเคค่ะ
อ่ะ
เรียนเลย
นะคะเครื่องหมายวรรคตอนไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับนักเรียนนะเป็นเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนกันมาอยู่แล้วถูกต้องไหมลูก นะคะแต่ในระดับป .ห้า เนี่ยเราอาจจะเป็นการเรียนทบทวนหรือว่าเรียนซ้ำนะเป็นการย้ำเพราะว่าเราห่างหายกันมานานนะคะอ่ะเครื่องหมายวรรคตอนในที่นี้นะคะเริ่มจาก ความหมายของมันก่อน อ่ะความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะก็คือ เป็นเครื่องหมายที่ใช้ประกอบในการเขียนเพื่อสื่อความหมายนะคะว่าผู้ เขียนต้องการสื่ออะไรให้ผู้อ่านเราได้อ่าน
ครูครับสวัสดีครับ
ซึ่ง ค่ะสวัสดีค่ะลูกการอ่านข้อความนะคะที่ใช้เครื่องหมายวรรคตอนบางครั้งเนี่ยเราจะต้องอ่านข้อความที่สอดคล้องกับ ข้อความโดยการใช้เสียงหรือบางข้อความเราอาจจะต้องอ่านเครื่องหมายวรรคตอนนั้นๆนะคะหรือบางข้อความนะคะที่เราใช้เครื่องหมายวรรคตอนก็เพื่อแยกส่วนแยกตอน นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ อืม มาดูเลยชนิดของเครื่องหมายวรรคตอนเราจะแบ่งคร่าวๆเป็นสามชนิดนะคะชนิดแรกชนิดแรก นะคะก็คือเครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้แล้วต้องอ่านข้อความ โดยทำให้เสียงสอดคล้องกับข้อความนั้นๆก็จะมี อ่าตัวอย่างที่สองอ่าชนิดที่สองนะคะก็คือเครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้ในการแยกส่วนและแยกตอน ข้อที่สามชนิดที่สามก็คือ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะที่ต้องอ่านออกเสียงนี่มีสามชนิดด้วยกันนักเรียนสามารถเปิดหนังสือภาษาพาทีควบคู่ไปกับการสอนของคุณครูได้นะคะเครื่องหมายวรรคตอนจะอยู่ในหน้าที่ หน้าที่สิบเก้านะในหน้าที่สิบเก้าเปิดไล่ไปลูก ถ้าหนังสือภาษาพาทีอยู่กับตัวนะคะหน้าที่บทที่สิบเก้าอ่าอยู่ในหน้าที่สามสิบสามลูกเครื่องหมายวรรคตอนนะคะในภาษาพาทีเราเปิดควบคู่กันไปได้นะอันนี้คือชนิดทั้งสามชนิดของเครื่องหมายวรรคตอน เรามาดูเครื่องหมายวรรคตอนชนิดแรกกัน นะคะชนิดที่หนึ่งก็คือเราต้องอ่านข้อความโดยทำเสียงให้สอดคล้องกับข้อความนั้นๆชนิดแรกเลยนี่เครื่องหมายอะไรคะ หนูเห็นไหมลูก เนี่ยเครื่องหมายอะไร
อัศเจรีค่ะ
อัศ
อัศเจรี
เจรี
อ่าผมเปิดไมค์ก็ไม่ได้
อ่าอัศเจรีเป็นชื่อเครื่องหมายที่เป็นทางการแต่ถ้าเราเรียกกันง่ายๆเลยเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรลูก
เครื่องหมายตกใจครับ
ได้ไหม
อ่า
เครื่องหมายตกใจ
หมายตกใจ
ตกใจถูกต้องเพราะว่าเครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยเราจะใช้เขียนไว้หลังคำ
ใจ เออ
อุทาน ใช่ไหมคะไว้หลังคำอุทานเช่นอ๋อเข้าใจแล้วว้ายตกใจหมดเลยอุ๊ย ลื่นล้มเลยโอ๊ยเจ็บจัง
เอ๊ะ อูเอ๊ะ
ณัฐพลณัฐพลยกตัวอย่างกูซิเช่นคำประโยคอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะอะไร เอ๊ะคนสวยเอ๊ะคนหล่อได้ไหมคะ <laughs> วันนี้ณัฐพลใส่แว่นทำไมอะลูกแดดมันแรงเหรอคะ
ตาครับพระอาทิตย์เข้าตา
ใส่เจ็บ
อ๋อผ้าที่เข้าตาได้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 อ่ะอันนี้คือเครื่องหมายวรรคตอนที่หนึ่งนะนอกจากอัศเจรีแล้วก็ยังมีเครื่องหมายนี้
เอ อ
อ่ะเครื่องหมายคำถาม
ปรัชนีค่ะ
นี่ครับปัสนี
ค่ะ
เครื่องหมายปรัชนีค่ะ
หรือปรัชนี ปรัชนีนะคะในภาษาไทยเราจะใช้เขียนไว้หลังข้อความที่เป็นประโยคคำถามเช่น
เออ
ไปตลาดกันไหม
เออที่
ไปตลาดกัน
เที่ยวกันไหม
อ่า
เหรอคะ
กินข้าวกันไหม
ใครมันแท็กอะไร
อ่าอย่างนี้นะคะ เออ ต่อไปเครื่องหมายวรรคตอนที่สามก็คือเครื่องหมายอะไรเนี่ย
อัญญประกาศครับ
อันนี้อันนี้
อัญญประกาศหรือเครื่องหมายคำ
เอออันนี้ประกาศ
พูดนะคะอัญญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดเราจะใช้ในกรณีที่ค่อมคำพูดเช่นตั้มตั้มเดี๋ยวไปตลาดกับปู่นะเนี่ยแสดงว่าคุณปู่เรียกตั้มหรือว่า อ่าเด็กๆเรามาพักกลางวันกันเถอะอย่างนี้นะคะ ประโยคที่ว่าเด็กๆเรามาพักกลางวันกันเถอะครูก็จะใส่เครื่องหมายคำพูดหรือเครื่องหมายอัญญประกาศเข้าไป
ส้มนะส้มมากินข้าว
นะคะ
ชอบ
นี่คือตัวอย่างของเครื่องหมายวรรคตอนที่เราต้องออกเสียงให้ สอดคล้องกับข้อความนั้นๆมีสามนะ ต่อไป ชนิดที่สองคือเครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้แยกส่วนแยกตอนนะคะ แยกส่วนแยกตอนก็จะมีหลายอันหน่อยหนึ่งเนาะจะมีอยู่ด้วยกัน
มหันภาคค่ะ
มหัฒภาค
อ่ะสองชนิดอ่ะอย่างแรกคือเครื่องหมายมหภาพหรือเครื่องหมายอะไร
มหัฒ
จุด จุดใช่ไหมคะ เราจะเขียนข้างหลังตัวอักษรย่อ คราวนี้อักษรย่อที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็เช่น เวลา
เวลา
อ่า อย่างตัวอย่างของคุณครูอะไรคะ
เวลาพศ พศ
อ่า เวลากับพศ
พศ
แต่ตอนนักเรียนอ่านเนี่ยเราอ่านต้องอ่านคำเต็มนะ อักษรย่อเมื่อเราอ่านเราต้องอ่านคำเต็มนะลูก
ครับ
เช่น ตัวอย่างของคุณครูเนี่ยคือ แปดจุดสามศูนย์
แปดนาฬิกา
นจุดใช่ไหม ตอนเราอ่านเราก็ต้องอ่านว่า แปดนาฬิกา
แปดนาฬิกา
สามสิบ
สามสิบนาที
นาที ถูกต้อง ถ้าเป็นพศอย่างเงี้ย พอจุดสอจุดเนี่ย
พุทธศักราช
เราต้องอ่านคำเต็มคือคำว่า
พุทธศักราช
พุทธศักราชถูกต้องนะคะ
ศักราช
นี่คือคำย่อนะ ต่อไปเครื่องหมายต่อไป เครื่องหมายอะไรลูก จุลภาค จุลภาคหรือเครื่องหมายลูกน้ำหนูเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นสิ ใช่ใช่ไหม
เคยค่ะมักอยู่ในตัวเลข
อ่ะ ถูกต้องเครื่องหมายจุลภาคนี้นะคะ เราจะใช้ขั้นคำหลาย ๆคำที่เรียงต่อกันไป เราจะเจอในไหนบ้าง การเขียนจำนวนเงิน
ใน
ใช่ปะ
จำนวนจำนวนเงิน
ใช่จำนวนเงินตั้งแต่กี่บาทขึ้นไปเราถึงจะมีเครื่องหมายจุลภาค
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
บาทขึ้นไปค่ะ
หลักพันครับ หลักพันหลักพันขึ้นไป
หนึ่งพันแล้วก็ไปหนึ่งหมื่นก็ใช้ใช่ไหม
หมื่น ครับ
หนึ่งแสนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช้
อ่าหนึ่งล้านใช่ไหมหนึ่งล้านใช้เยอะเลย
หลักพันขึ้นไปเอาง่ายๆครับ หลักพันขึ้นไป
อ่าหนึ่งล้านใช้กี่ตัวใช้จุลภาคกี่ตัว
สองตัวครับ
สองตัว
สองตัวค่ะ
สอง
ถูกต้องนะคะ จุลภาคสองตัว นอกจากใช้ในเรื่องของจำนวนเงินแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้ขั้นในคำที่มีหลาย ๆ ความหมาย เช่นคำว่าทัศนา ทัศนาแปลว่าดูก็ได้ แปลว่าเห็นก็ได้นะเราจะใช้ขั้นไว้แบบนี้นะคะ เราจะเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายจุลภาค ต่อไปเครื่องหมายต่อไป
เครื่องหมาย
เครื่องหมายขีดตรงกลาง
มัธ
ขีดตรงกลาง แล้วเรียกตาม
ยัตพังเหรอครูยัตพังเหรอยัต
ยติพัง
คือเครื่องหมาย
ติพังยัตติพัง
ยัตติภางค์ ยัตติภางค์ชื่อมันจะทำให้ทำแม่งหน่อยเนาะนักเรียนมันจะไม่ค่อยคุ้นหูเลยเนาะครูก็จะแบบเออเครื่องหมายขีดอะลูก
ยตพัง
dash dash เออมันคือเครื่องหมาย dash ในภาษาอังกฤษใช่ป่ะ dash นะคะ ใช้เขียนระหว่างคำที่เขียนแยกพยางค์กัน
จมูก
เช่นตัวอย่างที่หนึ่งก็คือแยก หรือว่าในความหมายถึงอ่ะอ่ะครูให้ทำแบบฝึกหัดหน้าสิบห้าถึงสิบเก้าเราก็จะใช้เครื่องหมายยติภางค์หรือครูให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำเช่นคำว่าสมุดอย่างเงี้ยพอเราเขียนคำอ่านเราก็ต้องใช้เครื่องหมายยติภางค์เข้ามาแยกคำอ่านเข้าใจไหมลูกในการใช้เครื่องหมายยติภางค์
เข้าใจครับ
อ่าต่อไปหลังจากเครื่องหมายยติภางค์ก็คือขีดเส้นใต้
จะ สันประกาศ
เครื่องหมายขีดเส้นใต้คือสัญญาประกาศ
ปากกา
อ่า
และประกาศ
สัญญาประกาศคือเครื่องหมายขีดเส้นใต้ยาวๆนะคะเป็นการเน้นย้ำข้อความที่สำคัญเช่น
ผมไปกินข้าวมาแต่ก็ครู
ข้อใดถูกต้องที่สุดอ่าเนี่ยเช่นข้อใดถูกต้องที่สุดเราก็ขีดคำว่าที่สุดเป็นการเน้นย้ำใช่ไหมอ่า
โอ้ยเป็นหนึ่งครูไม่ประทัดกระเด็นเข้าตา
ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุด
เป็นการ อะไรกันลูก
โอ้ครับ
เขาชอบเปิดไอสวัสดีครับอะไรกันครับครู
ครับ เออเราเรียนแล้วลูกเราต้องปิดไมค์ก่อนนะคะ
ครู มา
ต่อไปชนิดที่สามแล้วลูกชนิดที่สามนะคะ <laughs> เอาพอปิดไมค์ปุ๊บก็เขียนของครูเล่นปั๊บนะเด็กน้อยนะอ่าโอเคเครื่องหมายที่สามที่เราจะต้องออกอ่านออกเสียงก็คือเป็นเครื่องหมายว่าตอนที่เราเจอแล้วเนี่ยเราต้องอ่านเครื่องหมายมันด้วยเช่นอันแรกลูกเครื่องหมายอะไรอืม
วงเล็บ
กลับมาแล้วค่ะครู
วงเล็บใช่หรือว่าถ้าในทางวิชาการเราจะเรียกว่าณค่ะ
วงเล็บ
ขิดณค่ะลิขิตหรือวงเล็บนะคะเรา
นะคะลิ
หรือว่าวงเล็บ
จะใช้กำกับตัวเลขหรือข้อความที่เป็นพิเศษเป็นการขยายความเช่นเจ้าลูกขนุนวงเล็บไปว่าผมเองเดินนำหน้าอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นการขยายความต่อไปเครื่องหมายอะไรโอ้โหง่ายมากเลยเครื่องหมายนี้
นะคะ ปฏิเซนครับไอ้เปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เราจะเจอในวิชาอะไรเยอะมากเลยลูก
เปอร์เซ็นต์
คณิต
คณิตศาสตร์ใช่ไหม
ครับ
คณิตศาสตร์นะคะถ้าเรียนเรื่องเปอร์เซ็นต์นะเราก็จะเจอเปอร์เซ็นต์นี้ก็จะใช้เขียนหลังจากตัวเลขหลังตัวเลขนะคะเพื่อบอกร้อยละเช่นน้ำมันพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือตอนนี้เจลแอลกอฮอล์ที่เราใช้กันส่วนใหญ่จะกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
วัคซีนนะครูนะวัคซีน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะจะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องอ่านออกเสียงต่อไปนี่เครื่องหมายนักเรียนอันนี้ครูสุเพิ่งสอนไปตอนอ่านออกเสียงเครื่องหมายอะไรลูกไปยานใหญ่
ใหญ่ใหญ่
หรือถ้าเราจะอ่านออกเสียงเราสามารถอ่านคำว่าอะไร ละ ละใช่ไหมคะ
ไปยัน
หรือคำว่า
ไปยันใหญ่
และอื่นๆก็ได้เนี่ยมันคือเครื่องหมายนี้นะไปยันใหญ่นะคะแสดงให้เห็นว่ายังมีอีกหลายจำนวนเช่นผลไม้ในเมืองไทยมีมากมายเลยเช่นส้มมะม่วงกล้วยแล้วครูก็ใส่เครื่องหมายไปยันใหญ่ครูก็อ่านว่าและอื่นๆหรือละ
มีค่า สมา ชุม
อย่างนี้ก็แสดงว่ามันยังมีอีกเยอะนะคะในเรื่องของผลไม้นี่คือการใช้เครื่องหมายไปยันใหญ่ นะ ต่อไปเครื่องหมายต่อไปเครื่องหมาย slash ในภาษาอังกฤษหรือในภาษาไทยเราจะเรียกว่าเครื่องหมาย ทับ
ครับ
เราเจอกันในชีวิตประจำวันหลักๆอยู่สองหลักอย่างนะคะก็คือ
ป ครับ
บ้านเลขที่นะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ค่ะ
มีทับไหมบ้านเลขที่นักเรียนมีทับไหม
แล้วก็เลขที่ แล้วก็ห้อง
มีครับ
ที่
ใช่มีทับอย่างเช่นบ้านเลขที่ก็
แล้วก็ มีประถมนะครับประถมศึกษา
ครูขอบ้านเลขที่ครูสุก็สี่สิบทับสองห้าสิบทับแปดอะไรแบบนี้ นะคะเราจะมีทับ
ครูสุครับแล้วก็มีประถมศึกษานะครับ
แล้วก็ชั้น ชั้นห้องเรียนของนักเรียนเนี่ยก็มีทับด้วยทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้คือเครื่องหมายทับ
ศึกษา
นะต่อไปเครื่องหมายนี้เครื่องหมายอะไร เท่า
จะ
เท่ากับ
เท่ากับนะคะเท่ากับหรือเครื่องหมายเสมอภาค
หรือว่า
เสมอภาคคือเสมอเสมอเท่ากันเท่ากับนะเจอในวิชาคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
นะคะเช่นสามบวกสามเท่ากับหก เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่แบบนี้นะคะเราก็จะต้องอ่านชื่อเครื่องหมายเท่ากับด้วย นะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคือเครื่องหมายตัวนี้ บุพสัญญาคล้ายๆกับอัญญประกาศแต่มีฝั่งเดียวนะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นเครื่องหมายคล้ายๆฟันหนูลูกบุพสัญญาบุพสัญญาจะใช้ เขียนเป็นสัญลักษณ์ เขียน ตามคำที่อยู่ด้านบน เช่น
ตลาด
อ่าครูสุให้นักเรียนเขียนคำอ่านทั้งหมดสิบคำสมมุตินะหนูว่าเขียนคำแรกคำว่าฉลาดอ่านว่าฉลาด
ครับ ตลาด
ตลาดหนูขี้เกียจเขียนคำว่าอ่านว่าและหนูก็ใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแบบนี้นะคะพอตอนเราอ่านเราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้ตรงเนี้ยเราก็อ่านว่าอ่านว่าเข้าใจไหมลูกไอ้ตัวเนี้ยแทนคำข้างบน
อ่านว่า
นะเราจะได้ไม่ต้องเขียนคำข้างบนซ้ำๆนะคะนี่คือบุพสัญญาอ่า ต่อไป ง่ายไหม
ง่ายครับ
การบ้านเออก่อนถึงการบ้านก่อนถึงการบ้าน เดี๋ยวครูมีเกมในการตอบคำถามประมวลความรู้นิดนึงก่อน ประมวลความรู้นักเรียนก่อนถามเกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนนี่แหละเออ ใครตอบถูก โดยการส่งข้อคำตอบมาในแชทครูสุคนแรกเนี่ยเด้งขึ้นมาคนแรกเนี่ยครูอ่านชื่อคนนั้นได้คะแนน
อ้าวครูแล้วผมต้องเรียนในไหนอ่ะผมเรียนในโน้ตบุ๊กด้วย
โอเคไหมล่ะ หนูก็ลองดูช่องแชทอ่ะให้ไปอยู่ในช่องแชทกันนะครูถามแล้วนะจ๊ะ
ไม่นะผมเรียนในโน้ตบุ๊ก
เอออันไหนโน้ตบุ๊กก็ใส่ได้โน้ตบุ๊กก็พิมพ์ในแชทได้อ่ะเริ่มยังใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมานี่เหมือนขายของไหมพร้อมแล้วกดหนึ่งมาเลยค่ะอ่าพร้อมแล้วนี่ณัฐพลพร้อมปุ๊บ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 อ่าพร้อมแล้วนะโอเคโอ้ทุกคนพร้อมแล้วอ่ะคำถามแรกนี่ครูสุมีคะแนนให้สำหรับการตอบด้วยนะข้อละหนึ่งคะแนนก่อนเป็นการทด
เรียกว่า The Flash เรียกว่า The Flash
เครื่องหมายวงเล็บเนี่ย ตามภาษาไทยแล้วเราเรียกเครื่องหมายวงเล็บว่าอะไรอ้าวตอบเลย
ลิขิตค่ะ
วงเล็บ หมายวงเล็บพิมพ์มานะพิมพ์มานะ
ใส่ลิขิตครับ
โอ้ยถูกต้องคนแรกที่ตอบครูสุมานะครูเอาในแชทนะ ก็คือ
พิมพ์เร็วกันจังวะ
ครับ
วราชยาไอ้วราชยาครับ
ว
การบ้าน
รัชยาแนบนินวรัชยาแนบนิน
ที่จริงมันต้อง
พิมพ์สะกดผิดน่ะครูไม่ให้ได้ไหม เพราะเพราะว่ามันที่ถูกมันมันไม่ใช่แบบนี้ไงลูก มันอ่านว่านักขีลิตไม่ได้นะผิดนะวรัชยาไม่
ครูเขาใช้โทรศัพท์กันนะมันง่ายครับครูอะ
พระนาชาตินิลิตไม่ถูกนะลูก นานิป้อมไม่ใช่นะลูก
ได้
อะไรวะเฮ้ย อ้าววรชิวรัชยาแก้ตัวใหม่จ้ะถูกต้องนะคะวรัชยานะค่ะ นะค่ะขีลิตอีกแล้วก็ยังไม่ถูก
ผมมาทำถูกครับ
มา
อ้าวคนนี้ถูกคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้ถูกคนแรกนะคะ ก็คือนัทธิชาบุตรเขียวนะค่ะลิขิตถูกต้อง
กระบี่ หายกันนะกระบี่
พิมพ์ ก่อน
หนึ่งคะแนนนะอ่ะ จะติ๊กไว้ให้นะคะ
ครูเขาใช้โทรศัพท์กันนะครูมันง่ายกว่าผมใช้คอมนะครู
พิมพ์แบบ Speed Force อ่ะอ่ะคำถามที่สอง
ผมไม่รู้
มัน The Flash หรืออะไรกันวะเนี่ย
อ่ะคำถามที่สองคำถามที่สอง เมื่อกี้เลยเพิ่งเรียนไปเลยเมื่อกี้ง่ายเลยนะ
ดีก่อน
เครื่องหมายเท่ากับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
แล้วกัน
เร็ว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 อ้าวแก้วเมธา
แล้วกัน แล้วก็
แก้วเมธาทำไมพิมพ์เร็วจังอ่ะ
ตอนนี้เลย
เก่งอ่ะ
แล้วตอนนี้
อ่าแก้วเมธาถูกต้องนะอ่ะฮะ เครื่องหมายคืออะไร
โอ้ยหนู
ประ
พิมพ์เร็วกันจังวะ
ก็อ๋อมัน
เสมอภาคนะคะ ถูกต้องแล้ว
ปวดหัวมันเลยช้า
อ่ะ อีกข้อหนึ่ง
ผมควรเรียนในโทรศัพท์ดีไหมเนี่ยโอ้โห
สองข้อแล้วนะสองข้อแล้วนะ
ผมพิมพ์ตามไม่ทันนะ
เร็ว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 
ไม่รู้ผมไม่รู้
ต่อไป เครื่องหมายตกใจตกใจ ตกใจเรียกอย่างหนึ่งว่า
อีลี
เร็ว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 
ผมไม่รู้ผม
แต่ของหนูมันไม่ขึ้นมา
เครื่องหมายตกใจอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรเร็วๆอัศเจรีถูกต้อง
ไม่รู้
คนที่ได้คนแรกก็คือ
ของหนูไม่ขึ้น
พัสอ
ไม่ทันนะวะฮะ
ทำไมกูจำไม่ได้หมดเลยวะ
ของหนูไม่
คะตัวน้อยพิมพ์เร็วมากเลย
ครู มีอีกนะ
ตัวเนี่ย
อ่ะ ให้ข้อหนึ่งแก้ตัว
โอ้เรียนควรเรียนในโทรศัพท์
ค่ะ
ใช่เขาเล่นในโทรศัพท์เขาเล่นเขาเล่นในโทรศัพท์ของครูในโน้ตบุ๊กกับครู
อย่ามาถามผมผมไม่รู้
ไม่ขึ้นไล่ของ
เอออ่ะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
มันมาเล่นไป
เอาเครื่องหมายอะไรดีนะอ่ะเอาง่ายๆใกล้ๆกัน
ยืนรำคาญ
ผมไม่รู้อย่าถามผม
เครื่องหมาย
จะได้
เครื่องหมายแดดอะลูกเครื่องหมายแดดที่ขีดขั้นคำว่าอ่านว่าเนี่ยเครื่องหมายแดดเนี่ย เรียกอย่างหนึ่งว่าอะไร อ่ะเร็ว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 
ฮะ
พิมพ์ไม่ทันเร็ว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 ขีดไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเขียนผิด
อะไรนะคะ
ขีดสิ เมื่อกี้เราเรียกไปถูกเมื่อกี้เราเรียนแล้วว่าเครื่องหมายแดดอะเรียกอะไร
เครื่องหมายแบบ
เรียกว่าอะไร
เครื่องหมายแบบ เครื่องหมายแบบ
เออเครื่องหมายแดดอะเครื่องหมายแดดอะเครื่องหมายขีด
มันชื่อว่าอะไรวะ
เออเรียกว่าอะไรเอาเดี๋ยวสิเอาสิมีไหมเนี่ยโอ้โหข้อนี้มาช้าจังวะถ้าอีหยังวานันทิชาถามอีหยังวา
ขีด ขีด ขีด
เครื่องหมายแดดอะอะไรเมื่อกี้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 
ขีดขีด ขีดขีดอะไรคะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่รู้อะครับครูผมไม่รู้
ไม่ใช่ทับธนพัฒน์ไม่ใช่ทับลูกยัตติพังถูกเนี่ยคำว่ายัตติพังอ่ะถูกแต่สะกดมาผิดสะกดให้คนอื่นถูกที่ชานาชาติยัตติพังน่ะถูกต้องแต่ว่า สะกดยังไง
ไม่รู้ มาตามแค่ตู่
จิตติสะกดผิด
อีกครั้งเอาภาษาทีแล้ว
อย่าถามผมอย่าถามผม เจอไหมยัตติพังอ่ะ เครื่องหมายเด็ดแดดอ่ะ
ตู่กลับไปทำงานได้แล้วตู่กลับไปทำงานได้แล้ว
ครูผมรู้แล้ว
ไหนเนี่ย ยัตติพังใครจับถูกมันเนี่ยคนแรกก็คือได้แล้วได้แล้ว คนแรกนะคะ วารัชยา
อ้าวเขียนผิดอีก
วารัชยาได้อีกแล้ว
เดี๋ยวที่
ตัวกระลันผิดอีก
เราจะได้คะแนน
น้องมันควรชี้นะชี้หน้าผมอะ
เขียนตัวกระลันผิดอีกอ่ะโอ้โหไปเขียนต่อเต่ากระลันบ้าเก่าอีกค่ะ
ไม่ทันอ่ะ
โอเค ไม่เป็นไรเรียกน้ำย่อยจิ๊บจิ๊บกริบกริบกรุบกรุบไปอ่ะเรามาดูการบ้านตัวจริงของเราดีกว่านะคะ
ไม่ทันนะ
นักเรียนไปทบทวนในหนังสือได้นะลูกหน้าสามสิบสามนะคะ อ่าการบ้านของเราในวันนี้ก็คือตึ๊ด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 
อย่าถามผมผมไม่รู้
ฝึกทักษะภาษาไทยในหน้าที่สิบเจ็ดอ่าเด็กๆลองเปิดดูนะถ้าใครมีอยู่ในมือนะคะทักษะ
ผม
ภาษา
ภาษาไทย
รู้
หาร
เออหน้าที่สิบเจ็ดนักเรียนเปิดปุ๊บมันจะหน้าจอหน้าตาเป็นแบบนี้ เออ
ก็มัน กำลังจะกินไอ้นี่ป่ะ
สิบข้อเอง แล้วเราก็มีกันหมดเลยเราก็เรียนในนี้กันหมดเลยลูก
อย่าถามผมผมไม่รู้
ครูครับหน้าที่เท่าไหร่
ผมไม่รู้ผมไม่รู้จะถามผม
ผมไม่รู้ครูผมไม่รู้ ตู่ไปทำงานได้แล้วปะกลับเถอะ
นี่อ่ะมามาเรื่องการบ้านของเราเดี๋ยวคะแนนมีแจกให้เยอะแยะเลยลูกเอ้ย
รถถังซื้อมาก็ไม่ใช้ซื้อมาเพื่อ
มี มีคนละเป็นล้านเลยเนี่ยคะแนน
สู้ครับสู
อ่ะ
้
อ่ะนักเรียนเรามาดูนะคะในแบบฝึกหัดของ
ลุงตู่ซื้อมาทำไม
สู้ครับสู้สู้สู้ครับสู้สู้
เราเนี่ยเขาให้จับคู่ ใช่ไหมลูกเขาให้จับคู่เครื่องหมายวรรคตอนให้ตรงกันกับความหมาย
โอ้ยี่
สู้ครับสู้สู้
นะคะโดยเติมตัวอักษร โดยเติมตัวอักษรง่ายมากเลยเพราะเมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมแก้วมา
สู้ครับสู้สู้ครับสู้สู้สู้
บอกว่า มันง่ายมากถ้าง่ายมากเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนี่นักเรียนจะได้ไม่ต้องกลับไปทำคนเดียวแบบว้าเหวใจ
สู้ครับ
อ่ะ
ครูสู่ผมมีอะไรจะบอกไม่ว่าคะแนนจะมีเยอะเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้
คนไม่เป็นไรค่ะเราต้องเพียรพยายามนะคะ
อย่าถามผมครับอย่าถามอย่าถามผมอย่าถามผม
อ่ะโอเคเรามาดูพร้อมกันกันบ้านนะอาเรียนเริ่มเรียนแล้วนะ
ตู่เขาซื้อรถถังแล้วตู่เขาก็ไม่ใช้เหมือนกัน
อ่ะ การบ้านข้อที่หนึ่งเครื่องหมายอันเนี้ย เออเครื่องหมายฟันหนูเนี่ยคือเครื่องหมายอะไรลูก
แป๊บนึงครับขอดูก่อน
น่าจะไปคู่กับตัวไหนดีนะ
อืม
หนึ่งอ่ะเร็วข้อหนึ่งช่วยซิน่าจะ
เอ้ยขัดลิ้น
ข้อหนึ่งตอบอะไร
ฟันหนึ่ง
เอิมสันประกาศป่ะครูสัญญาประกาศ
จาน
ข้อหนึ่งตอบ ไม่ใช่
ห้า
อย่าประกาศไหม
บุญ บุญ
อัญญประกาศ
มันคือคำที่เราอ่ะ
จอจาน
ใช้แทนตัวข้างบนน่ะใช้เขียนแทนข้อความข้างบนน่ะ
รูปยาสันอะไรครับครูครับ
อัญประกาศ
ตอบ ตอบอะไรคะ
อัญญ
ยัประกาศ
อัญญ
ต้องรอจอจานครับ
อันนี้อันนี้ข้อหนึ่งเนี่ยข้อหนึ่งตรงเนี้ยข้อเนี้ยตอบข้อ
ข้อหนึ่ง
จอจาน
ยัดติด
อัญญา
จอจานถูกต้องเอาไปไหนละ
เฮ้ยก็ทำดักได้
จุดภาค
ตอบข้อ จอจาน ถูกต้องข้อหนึ่งตอบจอจานเด็กๆใส่ไปเลยนะคะจอจานก็คือ
แม่จ๋า
อันนี้จอจานเราเอาแล้วเราใช้แล้วเราขีดค่ามันไปจอจานนะคะ
แม่จ๋าผมไม่รู้แม่จ๋า
ข้อความที่ใช้แทน นะคะที่อยู่ด้านบน เออ อ่ะต่อไปข้อที่สองนี่ข้อที่สองเป็นเครื่องหมายอะไร
ตู่ไปทำงานประตู
เส้นใต้เครื่องหมายขีดเส้นใต้คืออะไร
ข้อสองครูเสมอภาคปะครู
อัญญประกาศครูครับอัญญประกาศ
ข้อสองเสมอภาคปะครู
อย่าเดาสิลูกเสมอภาคที่ขีดเสมอภาคไม่ใช่อันนี้คือขีดเส้นใต้เน้นย้ำ
สัญญประกาศอัญญประกาศ สัญญประกาศ สัญญประกาศครับสัญญ
เว้นย้
สัญ
ประกาศ
สัญญาประกาศครับ
สัญญาประกาศงองูเอออ่ะไององูเราก็เอาแล้วเราก็ขีดออกไป ต่อไปข้อที่สามง่ายมากเลยเครื่องหมายจุดคือเครื่องหมายอะไรลูก
ค่ะค่ะค่ะ
ำง่ายมาก
เครื่องหมายอะไร
มหัพภาคค่ะ
มหัพภาค กอ ไก่ถูกต้อง
ใช่
ง่ายไหมโหทำไมการบ้านครูสุง่ายดูถูกเด็กมากเลยอ่ะ
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้
ไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ่ะทำตามไปลูก
ตู่เองอะรู้
อ่ะดูต่อไปนี่ดูตามครูเลยนี่เพื่อนๆเราก็ช่วยกันทำอยู่นี่
โอ้รู้คน
อ่ะข้อที่สี่โอ้ข้อที่สี่ก็ง่ายเครื่องหมายอะไรลูก
ตั้งใจละ
ค่ะลิขิตค่ะ
เครื่องหมายวงเล็บหรือ นะค่ะลิ
ลิขิต
ขีดโอ้โหถูกต้องขอไข่นะคะ
นะ
ขอไข่
อืม ต่อไปข้อที่ห้าเครื่องหมายคำพูดเครื่องหมายคำพูด
ยติพังปะครู
คือ
ยติพัง
ไม่ใช่เครื่องหมายคำพูดน่ะ
ยติพังปะครับ อ๋อ
เนี่ย
เอาเครื่องหมายคำพูด
เครื่องหมายคำพูดที่อยู่ขั้นคำพูดเครื่องหมายอะไรลูก
อัศรีทุยอัศเจรี
อะไรดี
จุดผ้าปะครู
อะไรลูก
อัญญประกาศนะครับอัญญประกาศ
อัญญประกาศถูกต้องคอควายเอออ่ะอัญญประกาศคอ
เครื่องหมายตู่
ต่อไป แม่เหลืออีกห้าข้อทำเองได้เปล่าหรือต้องให้เฉลย
ทำเสร็จแล้วครับ
ทำไม่ได้
ทำเสร็จแล้วครับ
เออ นั้นทำเสร็จแล้วเนาะอีกห้าข้อครูให้ทำเองไหนเรามาช่วยกันละกัน ข้อที่หกไม่ตอบอะไรเนี่ยลูก
ข้อที่หกต่
จุลภาคค่ะ
อ่า
อ
จุลภาค
คนที่ข้อที่หกตอบชอช้างจุลภาคใช่ไหม อ่าแล้วเครื่องหมายคำถามนี้เครื่องหมายอะไรลูกข้อที่เจ็ด
อะไรนะครับครู อะไรนะครับครู
เออข้อที่เจ็ดเครื่องหมายอะไรลูก
ปัส ปัสนี
ปรัชนีก็คือชอเชอนี่เนาะชอเชอตรงนี้เนาะ
ปัสนีค่ะ
ปรัชนีใช้ไว้หลังข้อความที่เป็นคำถามชอเชอนะคะข้อเจ็ดตอบชอเชออ่ะ
ยอหญิง
ไหนอะครูผมหาไม่เจออะ
ข้อแปดนี่เครื่องหมายตกใจเครื่องหมายตกใจคือ
อัศเจรี
อัศเจรีก็คือยอ ยอหญิง
ยอหญิง
ข้อแปดยอหญิงอ่ะข้อเก้าอ่ะข้อเก้าแดดเนี่ยขีดเนี่ยอะไรคะ
เอิมปัสนี
ไม่ใช่เราเอาไปแล้ว
ยัตติยัตติพัง
ยัด ยัตติพังชอชิงชอชิงอ่าเครื่องหมายสุดท้ายเหลืออันเดียวเครื่องหมายเท่ากับคือเครื่องหมาย
ยติพัง เอาชิง เสมอ
สะ
อาจจะเป็น
เสมอภาคเสมอ
สะ
ไม่ใช่
ภาคถูกต้องนี่คือสิบข้ออ่ะทวนเนาะ ทวนเนาะข้อหนึ่งจอจานข้อสองงองู
ผมไม่รู้
ข้อสามกอไก่ข้อสี่ขอไข่
อู้ ผมไม่รู้
ข้อห้าคอควายข้อหกชอช้างข้อเจ็ดชอเชอข้อแปดยอหญิง ข้อเก้าฉอฉิงและข้อสิบ ซอโซ่
ซอโซ่
นี่ครบสิบข้อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำไมคะถ่ายรูปปุ๊บส่งครูสุได้เลย เอ๊ะภาระงานวันนี้ง่ายไหมชิลไหม